เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นแบบพวกธีมพวกวอลเปเปอร์อะไรข้างหลังเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนหิมะอะไรประมาณนี้แบบธีมของตัววันคริสต์มาสใช่ไหมคุณผู้ชมครับอันที่จริงคือมันมีเยอะกว่านั้นเว้ยคุณผู้ชมครับพื้นหลังข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นแผนที่ใหม่นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นแผนที่ของเทือกเขาแอลนั่นเองนะครับที่ได้เริ่มเข้ามาให้เราทดสอบกันแล้วนะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันจะเป็นขนาดไหนนะครับแต่ว่าในคลิปนี้คือผมจะมาพูดถึงเป็นของฟรีด้วยนะครับซึ่งจะมาในวันที่ 1 มกรานะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม ก็รับของฟรีเยอะมากมายแล้วก็จะเป็นพวกหมัดใหม่นะครับซึ่งผมได้รับไอเทมนั้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นอะไรจะเท่ขนาดไหนผมจะพาไปดูนะครับคุณผู้ชมครับก็แบบเป็นของจริงเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟนี้นะครับก็คือจะเป็นเซิร์ฟ advance นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีไอเทมใหม่อะไรกันบ้างแล้วก็สายฟรีได้รับอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยละกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับ patch ใหม่นะครับ New Age นะครับก็จะเป็นเทือกเขาเอลที่เป็นแผนที่ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปกัน จ้าเอ๋นี่ผมก็ได้ย้ายมาที่เซิร์ฟ advance แล้วนะครับก็เห็นว่าเอ๊ะอะไรเนี่ยย้อนเวลาเหรอทำไมพื้นหลังยังเป็นแบบเดิมอยู่พี่ก็อันนี้คือจะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ทดลองนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถเข้ามาดูไอเทมใหม่แล้วก็กิจกรรมใหม่ๆได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับตัวไอเทมใหม่ต่างๆเดี๋ยวนี้ให้ดูคร่าวๆเลยก็คือจะมีโหมดใหม่นะครับนี่เป็นโหมดทั่วไปนะครับเทือกเขาเอลนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดใหม่เลยอันที่จริงคลิปนี้คือไม่ได้มาดูพาไปดูแผนที่ใหม่นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแผนที่ใหม่มันเท่ขนาดไหนก็สามารถไป ดูกันได้ถ้าใครอยากดูแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ก็เลยกันนะครับก็คือเป็น map ใหม่ที่สวยมากๆนะคุณผู้ชมครับมีสถานที่ใหม่เยอะมากๆแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันเลยนะครับไว้คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมครับแต่คลิปนี้คือเราจะมาพูดถึงของฟรีเว้ยเดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับนี่เห็นปุ่มขวามือนี่ไหมนี่28 วันนะครับปั๊บกดมาดูเลยดีกว่านะครับอันที่จริงมันมีวิดีโอ insert มาด้วยนะแต่ว่าผมก็ กดไปแล้วมันก็เลยไม่มีแล้วนะ <laughs> อาจจะเอาให้ดูนะว่าเนื้อเรื่อง story มันเป็นยังไงถึงมาเป็นแบบนี้ได้นะอันนี้คือเป็นของฟรีเว้ยคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมสามารถทำกิจกรรมรับฟรีได้กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย อันที่จริงวันที่1ปะ ผมอยากรู้อ่ะคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมเขาน่าจะเป็นวันที่1นะครับนี่ เป็นวิธีการเล่นนะก็สามารถมาอ่านกันได้นะคุณผู้ชมครับนี่ ก็วิธีการเล่นนะครับรางวัล login นะครับอย่างแรกเลยคือเรา login แล้วก็รับแล้วก็จะเป็นออเดอร์นำส่งอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นอัปเกรดเลเวลนะครับตอนนี้โรงไฟฟ้าเนี่ยผมเป็นเลเวล2นะครับนี่เราก็สามารถรับพวกของที่ผลิตได้นะครับของพวกนี้คืออะไรนะครับเป็นสถานที่ทั้งนั้นเลยนะครับ town hall นะครับเป็นศูนย์ควบคุมกลางหรือว่าโรงงานแปรรูปหรือว่าโรงไฟฟ้าหรือโรงหลอมเนี่ยอันนี้คือน่าจะอยู่ในแผนที่ใหม่นะครับเทือกเขาเอลนั่นเองนะครับนี่มีโรงงานเคมีอะไรด้วยเราก็สามารถรับของได้เลยเห็นไหมคลังของผมเนี่ยนี่เรามีคลังแล้ว เหมือนเป็นการผลิตนะครับแล้วก็อัปเกรดนะนี่ผมจะอัปเกรดไปเลยละกันนะครับนี่เร่งความเร็วอ๋อตอนนี้ทองผมยังไม่ครบนะครับเราต้องไปแลกก่อนนะครับเพื่อเร่งความเร็วนะครับอุ้ย เหรียญเอ็ดไม่พอนะเราต้องไปเก็บโทเค็นนะเดี๋ยวเราดูดีกว่าของรางวัลเนี่ยมันเป็นอะไรกันบ้างถึงแบบจะคุ้มขนาดไหนถ้าเราทำกิจกรรมตัวนี้นะครับนี่โอ้โห ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปครั้งที่แล้วนะครับว่าตัวชุดนี้เขาแจกก็เป็นไงล่ะคุณผู้ชมก็นี่เลยนะครับเป็นไปยังตามคาดหมายเลยนะครับก็คือจะเป็นแพ็ค Frosty Beach นั่นเองนะครับเป็นชุดชายหาดนะครับเปิดเพื่อรับเซตตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นเซตเหมือนแบบอะไรอะคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเที่ยวชายหาดนะครับแล้วก็มีรอยสักนะครับ candy นะครับ ก็คริสต์มาสนั่นแหละคุณผู้ชมครับก็เหมาะกับธีมนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว skin คู่หูแบ็คเกอร์นะครับน้องเพนกวินนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นตัว skin ระเบิดมอริสโนนะครับปั๊บนี่ ก็น่ารักดีนะครับก็จะเป็นตัว ตุ๊กตานะครับแล้วก็จะเป็นตัว Jingle Head นะครับ <laughs> น่ารักจัดอ่ะตัวนี้เอ้ยเอาของขวัญไปสำหรับเด็กดีนะครับเด็กดีเอาไปเลย น่ารักมากคุณผู้ชมครับ <laughs> ผมก็ชอบเลยว่ะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นตัวหมิวอันนี้คือแจกเหรอ คือเวอร์มากอู้หูยเอฟเฟกต์คือเวอร์จัดอ่ะโอ้โหเอฟเฟกต์ไม่น่าแจกเลยเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นโปรไฟล์ครับผมคุณผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับแล้วก็ร้านค้าพรีเมียมก็จะเป็นชุดตัวนี้นะครับโหน่ารักจังคุณผู้ชมครับชุดผู้หญิงก็มีแจกเหมือนกันนะครับเป็น2ชุดนะครับในตัวกิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงหรอคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นเหมือนแบบทำภารกิจนะคุณผู้ชมครับแบบว่าน่าจะแบบเก็บโทเค็นด้วยแล้วก็ตัวนี้ตัวโรงหลอมแล้วก็โรงไฟฟ้าเนี่ยจะมีการผลิตตัวโทเค็นออกมาให้เราใช้นั่นเองนะครับเห็นไหม เมื่อกี้ผมก็กดรับไปแล้วเหลือ0แล้วนะครับมันก็จะผลิตไปเรื่อยๆนะเราสามารถอัปเกรดโรงไฟฟ้าได้ด้วยนะอัปเกรดไปเรื่อยๆเราก็จะรับของรางวัลนะครับแลกปุ๊บจะได้เป็นโทเค็นตอนเมื่อกี้แหละที่ผมไปแลกร้านค้านะครับซึ่งก็นี่แหละผมได้เหรียญตัวนี้มาอ่ะเดี๋ยวพูดเยืดเยื้อไปแล้วนะคุณผู้ชมครับเราไปดูของรางวัลดีกว่าซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับนี่ <laughs> เขาส่งมาให้ทดสอบนะครับให้ส่งมาให้รีวิวนะครับคุณผู้ชมครับก็อันนี้จริงเดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะว่ามันไม่ได้ฟรีทั้งหมดเว้ยอันไหนฟรีผมจะบอกว่าฟรีนะคุณผู้ชมครับอันนี้คือฟรีก็ตามที่ร้านค้านั่นแหละก็คือจะเป็นชุดนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นชุดตัวนี้นะครับนี่ชุดผู้ชายตัวนี้ชุดตัวนี้หนึ่งแล้วก็หมัดฟรีไหมไม่ฟรีนะครับอาจจะเป็นมีดตัวนี้ machete ตัวนี้แล้วก็นี่ไม่ฟรีเว้ยคุณผู้ชม <laughs> ใจเย็นนะตัวนี้ฟรีนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับตัวรถนี่อุ้ยเท่มากคุณผู้ชมครับปะเดี๋ยวเรารับไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับเพื่อไม่การเสียเวลานะปุ๊บโอ้โห โคตรเท่คุณผู้ชมครับจะเป็นตัวหมัด skin อะไรเนี่ยหมัด Frozen Flame นะครับอุ้ย เฮ้ย ความตื่นเต้นแห่งฤดูหนาวนี่ครับคุณผู้ชมโอ้ ได้รับมาแล้วนะครับนี่ก็มีทั้งกิจกรรมสายฟรีแล้วก็ของสายเติมปรับปนกันไปนะครับตัวนี้เป็น Snow Doom นะครับครับความตื่นเต้นแห่งฤดูหนาวเนาะสวยมากตัวนี้นะครับจะเป็นคาตานะตัว red ตัวนี้นะครับสีแดงนะครับโอ้ คริสต์มาสนะครับเหมาะกับธีมมันคริสต์มาสมากๆนะครับสวยเนาะแล้วก็จะเป็นตัวหุ้ยสกายวิงนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นวิดีโอเปิดตัวของ Free Fire Max นั่นแหละ ตอนเข้าหน้าล็อบบี้นะคุณผู้ชมครับ หน้าล็อกอินนะครับตัวนี้เป็นตัวอันนี้ปุ๊บแล้วก็ตัวเพล็กFrosty Shouty นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะครับอันนี้ขอเปิดแล้วก็รับใช้ไปเลยนะครับปั๊บนี่ใช้ไปเลยละกันนะครับหล่อๆเท่ๆไปเลยนะอุ้ยไอเทมใหม่เยอะมากมีกระเป๋าด้วยนี่เป็นกระเป๋าเดสโนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวมาเบสบอลนะครับโอ้นี่แล้วก็โอ้เยอะๆๆกดใช้ไปเลยละกันนะอู้รับทั้งวันยังไม่หมดเลยเนี่ยเยอะมากเยอะมากคุณผู้ชมครับดูดิโห นี่อ๋อแล้วก็แถมเพชรมาด้วย 40,000 เพชรนะคุณผู้ชมครับโอเคก็มีชุดมา2ชุดนะครับนั่นก็คือชุดนี้ที่เขาแจกฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็น้องเยตินะครับนี่แล้วก็กระเป๋า Jungle Skull นะครับคุณผู้ชมปั๊บโอเคก็สวมใส่ไปเลยนะครับโอเคมาถึงเลเวล28เลยก็เดี๋ยวเรามาดูไอเทมกันโอ้โหเฟี้ยวจัดคุณผู้ชมครับ กระเป๋าโคตรเท่นะครับโคตรหนักเลยนะเดี๋ยวเราดูรีวิวทีละอย่างดีกว่าว่าของใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรก skin รถ Monster Truck นะครับก็จะเป็นตัว Bigfoot Snow Cluster นะครับ Cluster ไม่รู้ยังไงนะครับหิมะมาเยือนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เอฟเฟกต์คือสุดจัดนะครับคุณผู้ชมครับอยากให้แบบมีแบบหิมะตกใน map นะหิมะตกใน map ก็เป็น map ใหม่นั่นแหละที่ผมจะรีวิวในคลิปหน้านะครับนี่กระเป๋า Jingle นะครับโอ้ยเป็นน้องตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวนี้ สวยดีนะครับสกายวิงนะครับนี่ นี่ก็คือของใหม่เว้ยคุณผู้ชม น้องไอ้บอร์ดนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ตัวนี้ของสายฟรีเว้ยคุณผู้ชมครับอันนี้ของสายฟรีนะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะโอ้กระเป๋าพวกนี้นะครับคุณผู้ชมครับรีวิวไปแล้วเนี่ยเรามาดูทางด้านของหมัดแล้วก็ตัว มีดนะครับคุณผู้ชมครับนี่มีดตัวนี้นะครับกระทะด้วยนะครับโอ้โห สวยมากนะครับนี่เราหล่อไปเลยนะครับ Snow Doom นะครับแล้วก็ ตัวมีดนะครับมีดหัวตัดนะอุ้ยอันนี้คือเขาแจกฟรีนะครับคือแบบสวยมากอยากได้แล้วนะครับอันนี้กิจกรรมก็จะทยอยเข้านะตั้งแต่วันที่1นี่แหละ1มกรานะหรือไม่ก็เริ่มเข้าตั้งแต่วันที่25นะครับวันคริสต์มาสแน่คุณผู้ชมครับนี่แล้วก็จะเป็นตัวคาตานะนะครับคาตานะแดงเรดตัวนี้นะครับแล้วก็ skin หมัดนะครับนี่มาแล้วนะครับเป็นหมัด Frozen Flame Punch นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงนิดนึงนะครับ เฮ้ย คือเท่เวอร์ <laughs> โอ้โหเท่จัดนะคุณผู้ชมครับก็เป็นหมัดตัวใหม่นะครับโอ้โห สวยมากสมกับการรอคอยนะครับคุณผู้ชมครับก็สวยหรือเปล่านะครับก็จะเป็นหมัดคล้ายๆคอบบ้าเลยเนาะเหมือนคอบบ้าเนาะตัวนี้เนาะแต่ว่าก็เท่เนาะเป็นหมัดสเกลนะครับเหมือนแบบตัวหัวกะโหลกอะไรประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเอ้ยอันนี้คือชุดฟรีเว้ยคุณผู้ชายตัวนี้ก็เตรียมตัวรับฟรีกันเลยนะครับอันไหนที่บอกว่าฟรีก็ฟรีนะคุณผู้ชมครับอย่าแบบบางคนก็คอมเมนต์บอกว่าอันไหนบอกว่าฟรีมั่วไปหมดหมัดไม่ได้ฟรีคาตานะไม่ได้ฟรีผมไม่ได้บอกเลยว่าตัวหมัดเนี่ยแจกฟรีนะคุณผู้ชมครับก็ ผมนี่ท้อนะครับมีแต่คนคอมเมนต์นะผมบอกว่าไหนฟรีก็ฟรีแหละคุณผู้ชมครับก็คือของฟรีก็จะอยู่ในหน้าตัวร้านค้านั่นเองนะครับนี่ของฟรีก็คือในนี้ในนี้ของฟรีหมดแล้วก็ของผู้หญิงชุดผู้หญิงก็ฟรีนะแต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกซึ่งเอารีวิวไม่ได้นะคุณผู้ชมครับก็ <laughs> ล็อกกันเลยนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้แหละก็คือทำภารกิจแล้วก็รับฟรีนะครับนี่ก็ ทุกคนน่าจะทำเป็นแล้วครับไม่ต้องเจาะลึกแล้วกันนะมันว่าไอเทมก็คือจะทยอยเข้าก็น่าจะประมาณกลางเดือนนี่แหละหรือไม่ก็1 มกราด้วยแหละคุณผู้ชมครับก็จะทยอยเข้าแล้วนะครับเป็นว่าคลิปนี้ก็มารีวิวเรื่องของใหม่แล้วก็กิจกรรมสายฟรีให้คุณผู้ชมดีใจกันนะครับคุณผู้ชมครับ ให้คุณผู้ชมเตรียมตัวรับของฟรีกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากให้รีวิวเทือกเขาเอลในโหมดใหม่ก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า